บาท C ห้าหกหนึ่ง สองขา mini Trainer ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ เน้นสะบัดข้อมือนะครับ ตัวเดิมลายเดิมสิบบาท C ห้าหกสอง สองขา mini Trainer ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับสะบัดข้อมือให้แรงกว่าการขว้างนะครับ ปั่นเลยครับ ตัวเดิมลายเดิมห้าหกสาม สองขา mini Trainer ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ เน้นสะบัดข้อมือนะครับ ให้มากกว่าแรงขว้างนะครับ จะได้เกิดแรงยก อีกรอบหนึ่ง ขว้างแรงไป เบาแรงข้อศอกนะครับ สปรินเท่าเดิม ก็จะพอดีเป๊ะ ตัวเดิมลายเดิมครับ บาท C ห้าหกสี่ สองขา mini Trainer ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ตัวเดิมลายสิบบาท C ห้าหกห้า สองขา mini Trainer ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ปั่นข้อมือแรงๆนะครับ ปุ๊บ ตัวเดิมลายเดิมห้าสิบบาท C ห้าหกหก สองขา mini Trainer ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ บัตรข้อมือ เบาไปอีกรอบนะครับ เพิ่มแรงข้อศอกสปรินให้มากเยอะๆนะครับ ข้อมือ รู้จังหวะมันก็จะพอดี ปึ๊บ ตัวเดิมลายเดิมครับ